ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง พบพ้อกันเช้ามื้อนี้วันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 อัปเดตคิวงานการแสดง รายงานการแสดงของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกประจำทุกๆมื้ออยู่แล้วนะคะพี่น้อง เช้านี้ก็คือกัน การแสดงของโตเกียววันนี้ที่ไหนนะคะพี่น้อง มื้อนี้แสดงอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะคะพี่น้อง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะคะพี่น้อง เป็นคอนเสิร์ตวงใหญ่เต็มวงนะคะพี่น้อง แล้วก็ใช้เวทีจริง ใช้ศิลปินทุกคนนะคะ ในการแสดงมื้อแลงนี้ ทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงสถานที่จากที่เดิมมาที่โรงเรียนบ้านด่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาที่โรงเรียนบ้านด่านจะสามารถรองรับ FC แฟนคลับได้เยอะแล้วก็สะดวกสบายในเรื่องการจอดรถการสัญจรไปมานะคะพี่น้อง เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูฝน ก็ลุ้นกันว่ามื้อแลงฝนสิตกบ่ เห็นพี่หนุ่มไลฟ์สดบอกว่า ไปเตรียมสถานที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แอดไปเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการ ถ้าฝนตกอะไรยังไง อาจจะมีการเลื่อน เฮากะลุ้นว่าให้ได้แสดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เช้านี้ภารกิจของเรานะ นอกจากการแสดงตอนแลงแล้วตอนเช้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิไปโอนที่อยู่สำนักงานที่ดินอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรให้กับผู้ซื้อนะคะ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนาะ ตอนเพิ่นไลฟ์สดขายที่ บัดนี้นะคะ ผู้ซื้อได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว เพิ่นว่ากะสิได้ไปโอนให้เพิ่น ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยในเช้านี้ค่ะพี่น้อง ตอนแลงกะสิมาร่วมคอนเสิร์ตคือเก่า อู้ เสียดายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้พบพ้อลูกเพิ่น เนื่องจากว่าคุณป้าของเพิ่นพาหลานไปเที่ยวที่เชียงคาน ฝนก็แฮงตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว บ่ได้พ้อกันโอกาสนี้ ก็ขอเป็นโอกาสหน้าก็แล้วกัน เล่าถึงบรรยากาศเมื่อวานนี้ เดินทางจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดไปมุกดาหาร ใช้เวลานานพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ศิลปินน้องนางหางเครื่องแดนเซอร์ แล้วก็อาจารย์นักดนตรีก็คงจะเหนื่อยล้า เพราะว่าระยะทางไกลเด้ค่ะพี่น้อง ไปแสดงงานแพเซิ้งแข่งเรือยาว อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ไปถึงค่ำๆ ก็เห็นไลฟ์สดอยู่นิดนึงว่าไปถึงแล้วนะคะ รอบดึกก็อีกนิดนึงว่าแต่งตัว แต่ว่าแอดเห็นบรรยากาศ โอ้ย ฝนรินฝนตกตลอด ลุ้นกันอย่างใหญ่ FC แฟนคลับว่าการแสดงจะเกิดขึ้นหรือไม่นะ จนแล้วจนรอดก็ได้แสดงเด้อค่ะพี่น้อง ถึงแม้นว่าตอนหัวค่ำจะมีฝนตกนะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทั่วประเทศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับการแสดง เวทีมื้อคืนนี้เป็นของอาร์มน้อยโรจนันท์นะคะพี่น้อง จัดโดยการวาน การวานจัดนะคะ มาส่งเสริมสนับสนุนให้สองวงนี้ได้พบกัน ช่วงต้นรายการจากช่วงทุ่มกว่าๆ ไปถึง 3 ทุ่มครึ่งนี่ ก็จะเป็นของอาร์มน้อยโรจนันท์ ส่วนของโตเกียวมิวสิกกะ 5 ทุ่มติค่ะพี่น้อง 5 ทุ่ม 6 ทุ่มถึงตี 1 2 ชั่วโมง เมื่อคืนนี่เป็นแบบมินิคอนเสิร์ต เพราะนั้นศิลปินกะสิขึ้นเวทีประมาณครึ่งวงนะคะพี่น้อง ก็เห็นว่าหลายคน เห็นครูแน็กวรุษ เห็นก้องวายุ เห็นน้องกล้วย เห็นน้องเอนนี่นะคะ เห็นน้องน้ำอูน เห็นบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง ขาดตกจังใดแอดขออภัย เมื่อคืนหล่อหล่อพ่อไก่ค่ะพี่น้อง ใส่ชุดเขียวเหนียวซับ ถ้าจำบ่ผิดแอดว่าชุดนี้ตั้งแต่ไปฟินแลนด์ปีที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง คอนเสิร์ตต่างประเทศ เอฟซีแฟนคลับชมในไลฟ์สดบอกว่าพ่อไก่หล่อมาก ใส่ชุดสีเขียวเหนียวซับ สูงระหงทรงเพรียวเรียวรูดค่ะพี่น้อง เป็นบ่ยุ่มย่ามแล้วก็หล่อสมาร์ทว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นอ่านคอมเมนต์เพิ่นคือสิดีใจเมื่อคืนนี้ค่ะพี่น้อง กะการแสดงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นึกว่าจะไม่มีคน คนเยอะเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เมื่อคืน เอฟซีแฟนคลับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง จากบทสัมภาษณ์ก็บอกว่าบ่มาบ่ได้ เพราะว่าตั้งตารอคอยมานานเหลือเกิน บางคนให้สัมภาษณ์นะคะพี่น้อง ตั้งตารอคอยมานานเหลือเกิน วันนี้ต้องมาให้ได้ ฝ่าสายฝนมาด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ ใจเห็นใจ ดีใจนำเพิ่น ดีใจทั้งผู้ไปชมและผู้แสดงให้ชมเนาะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม้จะเป็นมินิคอนเสิร์ต แต่ก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะ รอบดึกยิ่งเยอะ กางร่มให้การออกมาแสดง กางร่มให้ศิลปินในการทำการแสดง ผู้ชมข้างล่างกะมีทั้งกางร่มและก็บ่สนสายฝนค่ะพี่น้อง ยังชมต่อ นั่นคือบรรยากาศหน้างาน แอดรายงานให้ทราบเมื่อคืนนี้ เนืองแน่นคือเก่า ทราบว่าบัตรแทบสิบ่พอขายค่ะพี่น้อง ขายโดยบ่าวนอนนา channel ลาวไปเองเลยค่ะพี่น้อง ลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ของลาวนี่ล่ะ ไปขายเองเลยที่หน้างานอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม กะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสำหรับบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้อง ดีใจนำเพิ่น เดี๋ยวแอดสิแปะภาพไว้ด้านหลังนะคะพี่น้อง แล้วก็บรรยากาศให้ชมนิดหน่อยสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแสดงที่บ้านแพงนครพนมเมื่อคืนนี้ เอาละค่ะพี่น้อง แอดเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดขอตัวลาไปก่อน แล้วพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ